สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ nam game show วันนี้นะครับผมเราก็จะมาสุ่มตามหาตัวละครใหม่เคที่นะครับวันนี้เป็นฤกษ์ดีเนาะเป็นวันพฤหัสบดีนะครับเป็นวันที่ดีเหมาะกับการปิดเว้นนะครับก็ วัตถุดิบที่เราต้องการในคลิปนี้นะครับผมเราต้องการ อันนี้นะครับอีก8ใบเนาะแล้วก็คาถาไม่ใช่คาถารองเท้าอีก1ใบเพื่อปิดดาร์คเคนที่เนาะ เพชรที่เรามีเนี่ยมีแค่ 10,000 เพชรเท่านั้นมาดูกันครับว่าเราจะปิดหรือไม่ไปดูกันเลย ก็อื่นเลยครับผมเราก็ต้องเข้าไปที่ร้านค้าเนาะ อัตราการสุ่มเนี่ยก็ถือว่าน้อยอยู่เนาะส่วนไอ้ตรงนี้ช่างมันนะครับ ยังไม่อัพเนาะ ถ้าอัพแล้วเดี๋ยวมันจะแบบ ปรับ rate สุ่มเปล่า อุ้ยไม่มาอุ้ยมาเร็ว1 1 1มาแล้วครับผม ไม่มี เปิดยังไงให้ได้เปิดไว ไม่มาเปิดช้าก็ไม่มาเหมือนเดิม ขอ1สักใบ ไม่มา อันนี้ครบ 1,000 เพชรแล้วนะครับผม โอ้ 1,000 เพชร1ไม่มาเลยนะต่อมาอีก 1,000 เพชรครับ เฮ้ยเพชรไม่ได้หาง่ายๆเด้อ ไม่มา เอ้ยมาสิมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย อุ้ยไม่มาอีกแล้ว เรายังมีอีเวนต์รวมแต่ไม่ต้องถึงรวมมันต้องมาจากนั้นนี้อันนี้มาไหม ไม่มาว่ะ เอ้ยมา1ใบนะครับผมขาดอีก7ใบเรามาเปิดของฟรีกันครับว่าจะได้กี่ใบลกมากก่อนจดหมายอันนี้เคลียร์แล้วนะ มาครับผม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 2ไม่เอา3ไม่เอาเอา1ครับเอา1 1ไม่1 1 4ไม่เอาไม่เอา4เอา1 1 4 1 1ไปอยู่ไหนเลข1เหมือนยากเหรอ ได้แต่เลข2 1ครับผม1 1 1หรือว่าเราต้องพูดเป็นภาษาที่มันเขียน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเลขโรมัน พูดว่าอะไรภาษาโรมัน ไม่รู้พูดภาษาไทย1 1ไม่มา ฟังรู้เรื่องอยู่แล้วไม่มาสักใบ ส่วนสายเขาฟังเราไม่รู้เรื่องนะครับ มาไหม1เฮ้ยค่อนข้างยากไม่ค่อนข้างยากเลยเนี่ยอย่าเพลินนะครับผม อย่าเพลินนะเพชรมัน ยุบไวมากเลยตอนนี้เพชรยุบไวมาก กับ1อีกสักใบหนึ่งอ่ะมาหน่อยมาหน่อย เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ โอเคมาแล้วค่ะอีก6ใบเนาะ6ใบ6ใบกับ 7,000 เพชร จะมาไหม จะมาไหม6ใบ มาไหม ได้3มาแล้วครับผมตอนนี้3มันหายากสุดเนาะมันมาแล้ว แต่ไม่ต้องกะไงเพราะว่า3มันรวมได้ เอา A สิ A มันรวมไม่ได้อะ A1 อะเปอร์เซ็นต์ออกตั้งเยอะอะ เยอะเปล่าวะ ไม่เยอะมาแล้วครับผมขาดอีก5ใบสุดท้ายเฮ้ยง่ายอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไม่มาต่อ โอเค เดี๋ยวเราไป เปิดของฟรีครับผมของแถมไม่ใช่ของฟรี นะเพราะว่าเราใช้เพชรซื้อนะเนี่ย ใช้เพชรนะเนี่ยใช้เพชรนะบอกของฟรีได้ไง มาอีกใบในนี้มา1ใบในนี้นะครับ1ใบในนี้ครับผมไม่มาครับผม1ใบครับ1ใบครับผม ใครเข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะเรามีคลิปเยอะแยะเลยเกี่ยวกับเกมเศรษฐีนะครับผมแล้วก็เกม Genshin Impact นะครับที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ติดนิดหน่อย ไม่มา ปิดเข้าไลน์กันบ้างนะครับคอมเมนต์ได้เนาะ เอ้ยมาครับผมอีก4ใบอีก4ใบง่ายง่ายจังเว้นง่ายจัง เว้นนี้ง่ายจังมีใครแสดงความคิดเห็นอะไรนะที่ YouTube นะครับผม เป็นคลิปที่เพิ่งปล่อยไปเมื่อกี้แล้วก็มาอัดต่อเลย ขาดอีก4ใบ4ใบครับผม4ใบครับผม ติ๊กตัก4ใบกับ 5,000 เพชร อีก3ใบทุกคน ไม่เคยออกง่ายขนาดนี้ บอกแล้ววันพฤหัสกันเลิกดีนะครับผมอย่าลืมมาส่งนะวันพฤหัส พฤหัสหน้าไม่ทันเด้อ ใครไปสุ่มพฤหัสหน้า ไม่เกี่ยวกับเรานะไม่ทันเว้นอะ ไม่มาครับขอหนึ่งอีกใบหนึ่งอะอีกใบหนึ่งอีกใบไม่เอาอีกใบอีกใบหนึ่งอีก2ใบสุดท้ายอะตอนนี้ ง่ายจะตายเว้นเนี่ยใครว่ายาก ไม่เคยมีความสุขขนาดนี้เลย รู้สึกตื่นเต้นในการส้ม เคนที่ฝากกดติดตามด้วยนะเราเหลืออีกแล้วนะ อย่าด่านะ กดหน่อยเถอะเนาะ กดหน่อยเถอะกดหน่อยเถอะ ปุ้มมาไหมมาไหม มาป่ะมาป่ะ ไม่มาของฟรีมาแน่นอนครับผมของฟรีมาแน่นอนครับใบสุดท้ายป่ะ ถึงแล้วครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ไปเล่นแผนที่ใหม่เลยนะ เปิดมาก็มาสุ่มก่อนต้องสุ่มเป็นอันดับแรก เพราะว่าวันนี้เลิกดีไงย้ำทำไมนะเหมือนเราเหลือเหมือนเราเหลือโดนด่าไหมใครด่าผมไม่ต้องด่าในใจพิมพ์ออกมาจะได้รู้ว่าด่ากัน แบบนี้ก็ได้เหรอเอ้ยปีกเวงสิครับอย่างนี้ปีกยังปีกยัง ปีกยังปีกยัง เอ้ยอีกหนึ่งใบอ่ะ ก็คำนวณผิดได้ไงอีกใบเดียวอ่ะทุกคนง่ายจังอ่ะเว้นเนี่ย ง่าย แบบ ถ้าใครมาสุ่มตรงเนี้ยจะรู้สึกว่าแบบเราไม่เคยไงแบบออกรัวๆอย่างนี้เราไม่เคยนะ แบบต้องหาเพชรสุ่มทุกวันเนี่ย บางทีก็เหลือใบสุดท้ายอันนี้ก็เหลือใบสุดท้าย เอาเวรกรรม ใบสุดท้ายอีกแล้วฉัน ใบสุดท้ายอีกแล้วฉัน มาไหมครับ ตกใจตกใจทำให้ตกใจ ทำให้ตกใจตลอดมาออกมาเป็นเคที่เลยสิเคที่ออกมาเลยสิ ไม่มา 3,000 นี้มาแน่นอน มาไหมครับผมมาไหมครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มา มาไหมครับปึ๊บเคที่เคที่เคที่รู้สึกรำคาญไหม อยากให้คลิปมันสนุกอ่ะ รำคาญไหมเนี่ยไม่รำคาญหรอก พูดเองตอบเองอะไรกัน อะไรกันอะไรกัน มาของฟรีมาแน่นอนครับเฮ้ยใบนี้ง่ายหรือว่ามันบั๊กวะเราไม่ได้อัปเดตหรือเปล่าไม่รู้ เกลียดไปอัพเสียเวลา เสียเวลาไม่มา มาไหมไม่มาเหมือนเดิม มาไหมครับผมไม่มาเหมือนเดิม ใบสุดท้ายครับผมปุ๊บ เอาตัว V ออกไป 3,000 สุดท้ายครับผมกับ1ใบสุดท้ายของเรา ทุกคนว่าจะปิดไหม stop คลิปแล้วไปคอมเมนต์ก่อน แล้วว่าแล้วดูให้จบแล้วมาทายว่าจะถูกไหม คิดว่าจะถูกไหมจะทายถูกไหมว่าผมจะปิดเว้นไหม ดีใจสุดขีดก็เป็นอย่างนี้แหละตัวเรา เอ้ยเริ่มเสียใจแล้วเริ่มเสียใจแล้วเพชรจะหมดละเพชร ปิดเว้นครับผม ใครทายว่าปิดเว้นเมื่อกี้ยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปแสดงความคิดเห็นยินดีให้เนาะ เอ้ยใครขี้โกงนะ มาครับผม10ใบ ง่ายจัง เดี๋ยวรอติดตามคลิปรีวิวนะครับ เกือบกดผิดระวังดีๆนะตรงนี้ระวังนะกดผิดได้เลยนะ ไอ้เคนที่ตัวนี้มันขึ้นมา ปิดครับผมแคปหน้าจอก่อนแคปหน้าจอ แคปก่อนแคปก่อน แคปดิ แคปดิ เอาไปอวดชาวบ้านเขาเนาะ อัญมณีไหมอัญมณีไหมสักหน่อยไหมไม่แต่ต้องหารองเท้าเพิ่มมาดิ เดี๋ยวอัญมณีไปรวมให้ดูแล้วกันเนาะคลิปนี้ สนุกละสนุกละเดี๋ยวรวมให้ดูเดี๋ยวรวมให้ดู รวมไปไหนไปไหนมาตรงนี้สิรวม อ้าวทำไมลำตรงนี้เนี่ย ปิดเซิร์ฟไปแค่นิดเดียวลืมแล้วเหรอ แต่ว่าตื่นเต้นจากปิดเว้น เป็นไงทุกคนผมปิดเว้นแล้วนะวัดหน่อยวัดต้องวัดอ้าว จะยกเลิกทำไมล่ะครับ วัดทุกคนปิดเว้นแล้วทุกคน เป็นไงปิดเว้นแล้วย้ำปิดเว้นแล้วนะ คุณผมปิดเว้นแล้ว เหมือนคนปัญญาอ่อนมาทำคลิปอะ มาไอ้มัน30นี่ ไปปิดแล้วครับผม ปึ๊บ ตัวใหม่เก่งปะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันเก่งเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวใส่อัญมณีด้วยใส่อัญมณีด้วย S บวก S บวก ใครดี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  ใครดีนะใครดีนะ เจ้านี่ละกัน เจ้านี่ละกัน ไม่ใช่เจ้าหนี้สิ อะไรไม่มีหนี้นะอย่ามาตามใช้หนี้นะตามใช้หนี้แหละตามทวงหนี้สิ อ่ะ30เดย์เลยอะไม่เอาเปลืองวัตถุดิบ ออกไป ออกไป โอเค ปึ๊บ เรียบร้อย ตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อยเดี๋ยวตั้ง status โชว์ก่อน เอ้ยเราอัพเต็มเลยเหรอ อัพเต็มทำไมเนี่ย เอา มี buff ตั้งแต่วันแรกเลย เฮ้ยไม่น่าอัพเต็มอ่ะ buff หมดไวแน่เลยอะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวติดตามช่องผมนะถ้าผมมาเนี่ยผมขอถามหน่อยนะผมคิดไว้ว่าผมอ่ะจะมาไลฟ์ จะมาไลฟ์สดแต่ไม่รู้ว่า จะดีไหมจะมีคนดูไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมมาไลฟ์อ่ะคุณจะดูไหมครับอันนี้จะมีคนดูถึงตรงนี้อยู่ใช่ไหม ถ้ามาไลฟ์จะมาดูไหมเนี่ยตอนแรกนะผมคิดไว้ว่า แพ็กเกจแบ่งปันอ่ะตอนนั้นเนี่ยจะมาไลฟ์อยู่แล้วคือ อันเนี้ยมันเอาออกไปเฉย ตอนแรกกะว่าทุกเดือนอ่ะผมจะมาซื้ออันเนี้ยแจกทุกคนเว้ย แต่ตอนนี้มันเหลือ3คนไงคือก็น่าจะไม่คุ้มแล้วอ่ะ เนาะ ตอนแรกกะจะมาซื้อแจก แต่ก็คิดดูอีกทีนึง ก็อาจจะซื้อแจกก็ได้ก็ลองแสดงความคิดเห็นหน่อยก็แล้วกันนะ ใครอยากให้มาไลฟ์ก็ คอมเมนต์บอกได้นะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเวลาวิเคราะห์อีเวนต์อ่ะมันจะแบบ ยังไงอ่ะโต้ตอบกันได้ใช่ไหม เราพูดเรื่องอะไรอยู่นะเราต้องมาอัปเกรดเนาะ อัปเกรดการ์ดตัวละครให้คะแนนคลิปนี้ด้วยนะอยากรู้จังว่ามันมีประสิทธิภาพพอไหม เพราะว่าผม รู้สึกว่าดูคลิปตัวเองแล้วมันแบบ ให้ดาวหน่อยเต็ม5ดาวให้กี่ดาวครับ เนี่ยมันจะมาแบบ ลีลาอย่างเงี้ยช่องผมอ่ะมัน สมองอ่ะสมองเป็นอะไร จะมารวมการ์ดแล้วมาหาอะไรอ่ะ หาอะไรอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวไปตัดต่อให้เนาะเดี๋ยวตัดต่อให้ เดี๋ยวข้ามให้ มันต้องข้ามก็ได้เนาะตรงนี้แค่นี้เอง แค่นี้เองแค่นี้เอง ผีเสื้อเอาไปใส่ไม่ดีไอเนี่ย เว้นก็ไม่ให้ปิด เจ้าจูนี่นิสัยไม่ดี มารวมให้ดูครับ ถ้าเกิดมาไลฟ์จริงๆเดี๋ยวมารวมในไลฟ์ก็ได้นะ ถ้าจะดูนะ สัก3คนก็ดีใจแล้ว แย่จัง โอเค โอเคโอเคยังโอเคละโอเคยังก็อีกหนึ่งอย่างนะ ก่อนจ่ายไปฝากหน่อย <laughs> ฝากอีกแล้ว ก็เทศกาลผลไม้นะครับผมฝากโค้ดหน่อยนะครับใครอยากฝากโค้ดก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับ 3A7144 นะครับ 3A7144 กอดโค้ดให้ผมด้วยครับกอดตรงนี้นะคลิปที่นี่เพื่อกอดโค้ดขอแค่10คนพอ <laughs> เนี่ยมันยุ่งยากตรงนี้เนี่ยมันต้องกอดแค่10คนนะครับ ส่วนอัญมณีใหม่ ถามว่าหาไหมหาแน่นอนนะครับแต่ว่า จะหาด้วยวิธีไหนอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเอ้ยของฟรียังมีอยู่ไม่ใช่หรอ มีปะ เบอร์นะเดี๋ยวนะเบอร์นะเอ้ยมีอยู่เนี่ยถ้า A1 มาอีกสักใบเราอาจจะสุ่มต่อเลยนะ ไม่แน่มาอีกใบ มาอีกสักใบ อีกสักใบ เปาะเรียบร้อยไม่มาเนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครกดแล้วขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ใครที่กดติดตามแบบสาธารณะนะครับผมก็เห็นอยู่เนาะ ก็มีใครไม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะการแสดงความคิดเห็นนะครับใครแสดงความคิดเห็นบ่อยๆ ให้ผมจำได้แบบ เวลามีกิจกรรมอ่ะ ไม่บอกดีกว่า <laughs> เวลามีกิจกรรมมันจะแบบ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ